มื้อนี้มากินยำนำกันเด้อ มื้อนี้เฮ็ดยำ เมื่อวานแม่นลาบเผ็ด มื้อนี้มากินยำ เบิ่งพี่น้อง น่ากินบ่ มันบ่แดงดอก แต่ว่าก็เผ็ด กินเผ็ดหลายแสบท้อง มาจ้า มา มากินยำนำกันเด้อทุกคน แซ่บ เฮ็ดกินเองถืกปากเจ้าของ ไปซื้อเขาเทิงได้น้อยเทิงบ่แซ่บ ก็เลยต้องเฮ็ดกินเอง <laughs> มันจั่งได้หลาย ความหมายก็คือว่ามันกินบ่อิ่มนี่ล่ะ มาจ้ะ คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ คือเก่า ยำหมูยอ ใส่ปลาหมึกกระดอง ปลาหมึกดอง ลดหุ่นอีกหั้นล่ะ กินแต่ยำก็พอแล้วยามมื้อเช้า แซ่บ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็จักสิกินหยังดอกพี่น้อง เฮ็ดแต่ละเมนูเฮ็ดไป ซดน้ำจักบาด ลองคอ ส่วงคัก มะเขือเทศอย่าเอาไปถิ่มเด้อ กิน ยำต้องกินเบิดซุอย่าง กินให้มันสมอยาก แซ่บ สด คำใหญ่ๆ เลย แซ่บ แซ่บ ถาดบักใหญ่หนึ่งเหลือส่ำนี้พี่น้อง แซ่บคัก คันข้อยสิอ้วนมันก็บ่แปลกหรอก ถาดบักใหญ่หนึ่งก็กินเบิด เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ ขนาดสีบ่แดงนะเนี่ย ถ้าสีแดงเนี่ย โอ้ย ข้อยสิกินได้บ่ บ่ต้องกินผักกับ เพราะว่าลวกกะหล่ำ ลวกกะหล่ำใส่นำ เป็นผักในโตเลย น้ำก็บ่มี เบิดกินจนเบิด ใกล้สิเบิดแล้ว ใกล้สิเบิดแล้วจ้ะ แซ่บหลาย ส่วงคักบัดนี้ คำสุดท้าย เบิ่ง เฮียงน้ำใส่เบิ่งดู น้ำมันยังน้อยๆ เอ้า เทซะเลย แซ่บคัก เบิดแอดแซ่บพี่น้อง อ้วนเลยมันหูไป แซ่บ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย หมดแล้ว